ตอนนี้เพนก็อยู่หน้าเหมืองแร่แล้วนะคะ ตอนนี้เพนกำลังจะเข้าไปในเหมืองแร่ เพื่อที่จะไปเก็บแร่ อุ้ยใครเนี่ย ดู ใครก็ไม่รู้ น่ากลัวมากเลยอะ ดูแต่งตัวยังไงก็ไม่รู้อะ ไม่น่าไว้วางใจ พูดอะไรเนี่ย โอ้ ให้ของเราด้วยอะ เยี่ยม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 ขอบคุณนะลุง คล้ายๆลุงหนวดเลยอะ แต่ลุงหนวดให้เบ็ดตกปลา ลุงนี่ให้อะไรอะ ดาบขึ้นสนิม มีทั้งสนิม แถมใบดาบก็เก่า คือ <laughs> คือว่าดาบอันนี้มันไม่ดีใช่ไหม คือขึ้นสนิม ใบดาบก็เก่าด้วย โอเค เข้าใจแล้วเราให้มาทำไมเนี่ย นี้ได้อะไร ได้สโตน ทำต่อทำต่อได้อะไรเนี่ย เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเราไปทำอะไรได้ ทุบทุบ อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ถ้ากดไปคือ ยังไม่กดได้ไหม ขอเก็บก่อนได้ไหม เก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราให้กดกัน ทำไมยากจัง ไหนลองกดดู ฟิง โอ้ย ตัวเขียวๆอะไรเนี่ยเลี้ยงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าเมื่อกี้เขาให้ดาบเรามา ไม่ใช่ว่าเราต้องฆ่า อุ๊ย โหดร้ายอ่ะ โห ตัวแค่นี้เองอ่ะ ทำไมฤทธิ์เยอะจัง ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ทำไมฤทธิ์เยอะเยอะ ฤทธิ์เยอะมากๆเลย ถ้าเราไม่สู้นี่เราตายใช่ไหม <laughs> ตายไปเนี่ย ตอนแรกยังคิดอยู่ว่าจะเอาไปเลี้ยง บอกว่าน่ารัก ปรากฏว่าทำร้ายเราซะงั้น ตรงนี้ใช้ใช้ดาบได้ไหม ฟัน โอ้ย ใช้ดาบได้ด้วย ทีนี้ใช้ปืนเหมือน Resident Evil โอเค ไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดี ขึ้น ขึ้นไปหรือว่าลงดี ลงก็ได้ ลง ข้างล่างจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย มีตัวเขียวๆโผล่มาอีกปะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ มีแต่เนี่ย โอ้ยเจอนี้อีกแล้ว เก็บ นะ เก็บเลย เก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่างเลย แล้วเราจะไปไหนได้อีกอะ มันตันแล้วอะ โอ้ย เจอทางขึ้นอีกแล้ว อ๋อ อันนี้ อันนี้บอก บอกว่าชั้นสองใช่ไหม เมื่อกี้เรามาจากชั้นหนึ่ง อ๋อ ถ้าขึ้นไปนี่คือชั้นสามเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่า ขึ้นมาแล้ว ชั้นสามแล้ว เร็วใช่ไหมล่ะ โอ้ย แต่อันนี้เราจะหมดแล้วว่ะ ทำไงดีอะ ถ้าหมดแล้วเราก็หลับอยู่นี่แน่เลย นิสสันอย่าให้หมด ชั้นไหนคือชั้นนั้น ก่อนหมดแล้วก็กลับเนาะ อ๋อ นี่ใช้นิสสันแล้วกัน จะได้ไม่เสียพลังงานเยอะ โอ้ย เจออะไรด้วย เก็บได้ไหม โอ้ย ของเต็มอ่ะ โอ้ย ตัวเขียวๆอีกแล้ว อย่า อย่าทำฉันนะ ยังยังดู ตรงนี้ล้นเลยอ่ะ นี่ตายเลย ไม้ก็ไม่มีอะไรเลย ได้ไม้อันนี้ด้วยอ่ะ อยากเก็บอ่ะ เอาอันนี้ทิ้งได้ไหม เก็บไม้ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปชั้นสี่ได้ด้วย อันนี้ก็อยากเก็บอ่ะ แต่ยังไม่เก็บ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่เอา เก็บอันนี้แทน เย้ เก็บอันนี้แทน เนี่ย ฆ่าตัวเขียวๆก่อนดีกว่า คิดว่าจะน่ารัก คิดร้ายมาก นี่ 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 ตาย ตายแล้ว ไม่น่าสงสารเลย อันนี้เก็บ เก็บ นี่ เก็บแล้ว ไปต่อ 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 ลงไปมีอะไรไหม อ้า ดู เฮ้ย ตกใจอีกแล้ว โอ๊ย ทำไมหันไปทางนั้นน่ะ โอ๊ย ตัวติด ตัว ตัวติดพิษด้วยเหรอเนี่ย ทำไมตัวสีเขียวๆ คือว่าเราอยากขึ้นไปอีกอะ แต่ตรงนี้จะหมดแล้วอะ เราไม่มีอะไรเพิ่มได้เลยอะ โอ๊ยเจอเจอทางขึ้นแล้วใครมาตีไว้อะ เรายังไม่เคยมานะ เราเพิ่งมา ใครตีไว้อะ เราจะตายก่อนไหมเนี่ย รุมเราเลยอะ สองตัวเลยอะ โหดร้ายมาก เย้ อุ๊ยอะไรอะ อะไรหรอ ลึกลงไปในเหมือง ดูเหมือนว่าลิฟต์ในเหมืองยังทำงานได้ปกติ มันช่วยให้คุณสามารถกลับไปที่ประตูลิฟต์ที่คุณเจอได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งขุดลึกเท่าไหร่ มันอาจจะยิ่งมีประโยชน์ ไปให้ถึงชั้นสี่สิบของเหมือง โอ้ แล้วจะไปถึงไหมเนี่ย ไปไม่ถึงหรอก โอ๊ย โอ๊ย กด กดอาวุธผิด ขอโทษทีค่ะ กดอาวุธผิด นี่มีอะไรไหม เห็นเหมือนมีสีแปลกๆอะ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ลงเหมืองอะ น่ากลัว ไม่รู้จะเจออะไร ไม่คิดตัวเขียวๆก็โหดมากเลยอะ ทำเอาซะเราเสียไปเยอะเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอ๊ย แต่ว่าพลังงานเราจะหมดแล้วอะดิ เราต้องกลับบ้าน เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย